อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัว Shadow Blade ฟันแบบรุนแรงมากๆ แรงจริงๆนะครับ ครั้งสองครั้งน็อกและแล้ว PUBG เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ก็เข้ามาจนได้นะครับ patch นี้มีอัปเดตเยอะมากจริงๆ แต่ผมอาจจะไม่ได้ cover หมดนะครับ ผมก็จะ cover แค่เนื้อหาสำคัญเท่านั้นนะ อย่างแรกเลยนะครับใน Patch สามจุดศูนย์ นี้มีธีมใหม่เข้ามาหรือก็คือธีม Shadow Force ซึ่งจะมีให้เล่นทั้งหมดอยู่ สาม map ด้วยกัน Erangel Livik และ Sanhok และแต่ละ map นั้นจะมีกิจกรรมของธีมให้เล่นต่างกันไปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนอยากจะเล่นครบจบหมดทุกอย่างก็ Erangel Livik ก็จะมีการตัดบางส่วนออกไป อย่างเช่นตัวเกาะเกิด และ Sanhok นะครับก็จะตัดทุกอย่างออกไปยกเว้นไอเทมใหม่สำหรับ map หลักอย่าง Erangel ก็จะมีอีเวนต์ให้เพื่อนได้ลงกันทั้งหมดอยู่ สาม จุดด้วยกันนะครับ ฝั่ง George ฝั่ง Yas หรือแม้แต่ Prison ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอีเวนต์หมดเลย ซึ่งจะมีตึกที่เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ และตึกพวกนี้มีลูกเล่นเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสลิงนะครับให้เพื่อนโหนไปมา ห้องลับให้เพื่อนไปหาของพิเศษนะครับ และแน่นอนครับมันไม่ได้มีแค่ห้องลับอันเล็กนะมันมีห้องลับอันใหญ่ด้วยนะครับที่จะมีของอยู่แน่นมากๆด้วยเช่นเดียวกัน แต่แน่นอนก็ไม่ได้มีแค่สิ่งปลูกสร้างพวกนี้นะครับเพราะยังมีไอเทมใหม่ถึง สาม ชิ้นด้วยกัน อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัว Shadow Blade ซึ่งเป็นมีดคาตานะสิ่งที่มันทำได้ก็คือการฟันแบบรุนแรงมากๆ แรงจริงๆนะครับ ครั้งสองครั้งน็อกแถมยังฟันได้ไกลอีกด้วยอยู่ประมาณสัก สอง ตัวรถนะฮะบอกเลยว่าค่อนข้างดีเลย แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์จริงๆนะครับก็คือการ dash ไปข้างหน้าหรือก็คือพุ่งไปข้างหน้า และการสะท้อนกระสุนนั่นเอง แต่มันไม่ได้สะท้อนทุกด้านนะครับ มันจะสะท้อนแค่ด้านหน้าเท่านั้น ไอเทมที่ สอง Sky Hook นะครับ หรือก็คือสลิงสมัย Spider-Man นั่นแหละ แต่เพิ่มเติมก็คือมันสามารถล่อนได้ด้วย การร่อนก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกด hook ไปรอบแรกและกดซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆก็จะลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็คือตัวโปเกบอลซึ่งจริงๆมันไม่ได้เรียกโปเกบอลนะฮะแต่นั่นแหละ มันเป็นการปล่อยร่างโคลนของเราออกไปเพื่อสอดแนมศัตรูนะครับ สิ่งที่ดีจริงๆก็คือมันเหมือนตัวโคลนของเราเลยทำได้หมดทุกอย่างยกเว้นการยิง นอกเหนือจากการที่จะปลอมแปลงเสียงให้ศัตรูนั้นงงแล้วนะครับว่าตัวเราอยู่ไหน มันยังสามารถดูได้ด้วยว่าศัตรูนั้นอยู่ไหนบ้างนะครับ คือเหมือนตัวจริงของเราเลยดีมากๆ ค่อนข้างที่จะใช้ประโยชน์ได้มาก แต่ข้อเสียหลักๆเลยก็คือการที่ตัวจริงของเรานั้นจะอยู่นิ่งๆ และเราไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะโดนยิงอยู่หรือเปล่า เพราะงั้นแล้วใช้ในที่ที่ไม่มีศัตรูหรือศัตรูยิงไม่ได้แน่นอนนะครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คืออีเวนต์นี้เพื่อนๆสามารถเกิดได้สูงสุดถึง สอง รอบด้วยกัน นอกเหนือจากการที่เพื่อนจะสามารถชุบจากเสาต่างๆ นานา หรือการได้บัตรเกิดจากในอีเวนต์และเกิดใหม่รอบหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆยังสามารถไปเกิดที่เกาะเกิดได้อีก ซึ่งณเกาะเกิดนะครับก็จะเริ่มเป็นช่วงๆนะครับ มันก็จะมีเขาดาวอยู่ด้านบนนะครับว่าจะเกิดในเกาะเกิดได้ถึงเมื่อไหร่ และก่อเกิดนี้ก็จะมีกติกาอยู่ก็คือเพื่อนๆจะต้องใช้โควต้าการเกิดใหม่ครบแล้ว หรือไม่สามารถเกิดใหม่ได้แบบ auto นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็จะมาเกิดในเกาะนี้ เพื่อที่จะคว้าโอกาสในการเกิดมาใหม่ได้ใน map จริงนั่นเอง ซึ่งทุก kill ที่เพื่อนๆได้ในนี้นะครับจะไม่นับอยู่ใน kill หลักของเรานะครับ เพราะงั้นแล้วไม่จำเป็นจะต้องห่วง kill อะไรขนาดนั้นใน map นี้ แต่สิ่งที่เพื่อนๆควรห่วงก็คือการไปจุดที่มีควันเขียวๆหรือก็คือทางออกของเรานะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปที่ควันเขียวพวกนี้นะครับและกดออกจาก minimap อันนี้ได้ และใช่ครับการออกจากนี้ก็คือการเกิดใหม่ เพื่อนๆก็จะได้ของทุกอย่างที่พกไปด้วยนะ และเลือดก็จะรีให้ใหม่ด้วย มันก็เลยจะทำให้เพื่อนๆนั้นสามารถมีได้สูงสุดถึง สาม ชีวิตเลย บอกเลยว่าเล่นแบบคุ้มๆเลยทีเดียว
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีอี
แต่นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ ตัว Vespa มันเข้ามาใน map อื่นๆแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือ การที่คนขับสามารถ heal แบบคนนั่งได้แล้ว สามารถใช้ bandage อะดรีนาลีน ยาน้ำอะไรได้ตามปกติ ยกเว้นยาใหญ่เหมือนเดิมนะครับ คนนั่งก็ไม่สามารถทำได้ ดูดิ ขับไปกินยาไป โคตรเอา โคตรเอา และอีกหนึ่งอัปเดตที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยก็คือ sniper แบบ Bolt Action สามารถยิงทะลุได้แล้ว แน่นอนแหละว่ามันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้น เพราะว่ามันก็ลด damage ลง แต่มันสามารถยิงทะลุสำหรับศัตรูที่ยืนเป็นแนวเดียวกันนะครับ มันก็ดีนะ มันก็โอเคมันเกมหลายๆเกมมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้ติดอะไร หลายๆคนก็ชอบ snipe เคาะกันมากกว่า หรือใน pro scene ก็ snipe เคาะมันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากกว่า แต่เนี่ยแหละมันจะทำให้ buff sniper มาอีกนิดนึง ดูน่าเล่นขึ้นอีกนิดนึงนั่นเอง และนั่นก็คือหลักๆที่คุณคุณรู้เกี่ยวกับโหมดคลาสสิกนะครับ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ เพราะใน patch สามจุดศูนย์ นี้ก็ยังมีอย่างอื่นอีก อย่างเช่น การอัปเดต World of Wonder ที่จะมีฟีเจอร์ใหม่เข้ามา ลูกเล่นใหม่เข้ามา กิจกรรมใหม่เข้ามาให้เพื่อนได้ไปลองเล่นกันและร่วมสนุกกันอีกมากมายนะครับ และอีกหนึ่งโหมดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว Metro Royale เพราะตอนนี้นะครับทาง Metro Royale ก็มี map ใหม่มาให้เล่นแล้ว พร้อมกับบอสใหม่อีก สาม ตัวและ skill ใหม่ๆด้วยนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับใครที่แบบห่างหายจาก Metro Royale ไปนานๆ ก็ลองกลับมาเล่นดูก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นเพียงคร่าวๆเท่านั้นเกี่ยวกับอัปเดตในครั้งนี้นะครับสำหรับใครที่อยากอ่านแบบละเอียดยิบนะครับ สามารถเข้ามาอ่านได้นะ ในหน้าล็อบบี้นะครับ มุมขวาล่างกดตัวลูกศรไปและไปที่เกมวิกิ หน้านี้เพื่อนๆก็จะเห็นทางด้านของตัวคลิปที่อยู่ซ้ายมือนะครับ และขวามือที่เป็น patch note เลย อันนี้ก็สามารถอ่านได้เลยนะแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ใครที่แบบอยากรู้ detail ต่างๆนานานะ เพราะจริงๆมันก็มีอัปเดตเยอะแยะมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ